เงินสดกับกำไรสองสิ่งนี้ไม่เหมือนกันนะคะ บางธุรกิจกำไรก็จริง แต่ไร้เงินสด บางธุรกิจขาดทุนแต่มีเงินสด
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ การวิเคราะห์งบการเงินเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แต่อีกงบหนึ่งที่เรามักจะลืมไปก็คืองบกระแสเงินสดค่ะ เราจะวิเคราะห์งบกระแสเงินสดกันอย่างไรล่ะ มีอะไรบ้างที่เราต้องรู้ เราคงไม่เถียงนะคะว่า Cash is King เป็นคำพูดที่จริงเสมอ และเป็นที่ยอมรับเสมอเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือในปัจจุบันนี้นะคะเพราะธุรกิจมีกำไรอย่างเดียว คงไม่ดีนัก ถ้าไม่มีเงินสด เคยเห็นไหมคะ ธุรกิจที่มีกำไรเป็นพันๆล้าน แต่พอมาดูกระแสเงินสดกลับติดลบ เกิดขึ้นได้ยังไง ทำไม เพราะว่าเขาไม่สามารถสร้างเงินสดกลับมาได้นั่นเองค่ะ หรือพูดง่ายว่าเงินสดนั้นไม่กลับมานั่นเองค่ะ การวิเคราะห์งบกระแสเงินสดเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบสุขภาพงบการเงินวิธีหนึ่งที่นิยมทำกันนะคะ นอกเหนือจากการวิเคราะห์งบกำไรขาดทุนค่ะ และงบแสดงฐานะการเงิน เพราะการวิเคราะห์เงินสดจะช่วยเรารู้ว่ากิจการของเรานั้นมีเงินเข้า มีเงินออกจากแหล่งใดเป็นหลัก เป็นการวิเคราะห์เงินสดนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ลองนึกดูนะคะ เราเคยเห็นร้านโชห่วยไหมคะจะเห็นมันในเก๊ะเขาในลิ้นชักเขาจะมีเงินสดอยู่เสมอ เขาเองอาจจะตอบไม่ได้ก็ได้นะคะว่าเขาลงทุนไปเท่าไหร่ แต่เขามีเงินสดหยิบใช้ได้เสมอ จริงๆแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะการทำธุรกิจที่ดีควรมีการทำบัญชี เพื่อรู้ว่าเรามีกำไรหรือเปล่า แต่กำไรที่เป็นตัวเงินเป็นสิ่งสำคัญค่ะ นั่นหมายความว่าเราทำการขายของ เราขายเป็นเงินสด ขายเท่าไหร่ เก็บมาเป็นเงินสด แบบนี้ดีมากนะคะแต่ทางธุรกิจจริงๆแล้วมันคงเป็นแบบนี้ได้ยากใช่ไหมคะ อาจจะมีบางรายที่ขอเป็นสินเชื่อ เรากลับมาดูตัวอย่างแล้วต่อนะคะ มาดูตัวอย่างการวิเคราะห์งบกระแสเงินสด ให้รู้ว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องรู้บ้าง การวิเคราะห์งบกระแสเงินสด Cash Flow Analysis เป็นการวิเคราะห์เฉพาะเงินสด เงินสดเข้า เงินสดออกของกิจการเท่านั้นนะคะเรียกว่าสนใจเฉพาะเงินสดค่ะ ว่ามาจากแหล่งไหน และจ่ายออกไปที่ไหนบ้าง ยกตัวอย่างนะคะ เมื่อต้นปีนะคะ เงินสดต้นงวดของเราประมาณ 200 บาท เงินสดปลายงวด 300 บาท จะเห็นได้ว่าถ้าเอาปลายปีลบกับต้นปี 300 ลบ 200 ก็จะมีส่วนต่าง 100 แสดงว่าเรามีเงินเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ เพราะกระแสเงินสดจะตอบคำถามเรื่องนี้ได้ ถ้าเราอยากจะเข้าใจมากขึ้นเราต้องเจาะลึกลงไปนิดนึงนะคะ มาดูขั้นตอนการวิเคราะห์กระแสเงินสดให้มันละเอียดขึ้นมานิดนึงค่ะ ข้อที่1นะคะ เราต้องเข้าใจกิจกรรมเกี่ยวกับเงินสดก่อนนะคะ ของกิจการจะมีทั้งหมด3กิจกรรมด้วยกันค่ะ เรื่องกระแสเงินสดจะมี3กิจกรรมนี้เป็น3กิจกรรมหลักนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ กิจกรรมดำเนินงาน กิจกรรมการลงทุน และกิจกรรมการหาเงินค่ะ กิจกรรมที่สำคัญอันแรกคือกิจกรรมดำเนินงาน เราดำเนินธุรกิจมานะคะ เราเรียกนี้ว่า cash flow from operating เงินสดเข้า เงินสดออก จากการดำเนินธุรกิจหลักของเรานะคะ เช่นเราซื้อสินค้ามา เราขายสินค้าไป การซื้อคือเราจ่ายเงินสดออกไป การขายคือรับเงินสดออกมา เช่นเดียวกันจ่ายเงินพนักงานนะคะ ก็ต้องจ่ายเงินสดออกไป ทั้งหมดนี้ก็เป็นรูปของเงินสดเท่านั้นนะถ้ามีการซื้อเชื่อ ขายเชื่อ มานับรวมในส่วนนี้นะคะเอาเฉพาะเงินสดล้วนๆค่ะ กิจกรรมที่2นะคะ การลงทุน Cash flow from investment ค่ะ การลงทุนเป็นสิ่งสำคัญของคนเราใช่ไหมคะ กิจการก็ต้องมีการลงทุนเหมือนกัน เงินสดเข้า เงินสดออกจากการลงทุนในสินทรัพย์หมุนเวียน เช่นที่ดิน อาคารและอุปกรณ์ ทรัพย์สินต่างๆที่ไม่มีตัวตน กิจกรรมที่3ค่ะ จัดหาเงิน Cash flow from financing เป็นเงินที่เกิดจากเงินสดเข้า เงินสดออกจากการจัดหาเงินค่ะ เช่นเรากู้ยืมเงินแบบนี้เราได้เงินสดเข้ามาถูกไหมคะ แต่เราขณะเดียวกันก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยออกไป ตามระยะเวลาที่เราตกลงกันไว้ การจ่ายคือต้องชำระเงินสดออกไป การชำระเงินกู้คือเงินต้นออกไปเช่นกันค่ะ ปกติแล้วธุรกิจทั่วไปเราต้องการมีเงินสดเข้ามามากๆ ในการดำเนินกิจการของเรานะคะ ก็คือตัว CFO แล้วเราสังเกตง่ายๆว่าถ้าช่องนี้เนี่ย มีค่าเป็นลบหมายความว่าธุรกิจน่าจะมีเงินปัญหาเรื่องของเงินสดได้นะคะ กิจกรรมของการลงทุน CFI และตัวจัดหาเงิน CFF 2 ตัวนี้ จะเป็นบวกหรือเป็นลบก็ขึ้นอยู่กับจังหวะของแต่ละธุรกิจนะคะ เพราะบางช่วงจะเป็นลบบางช่วงจะเป็นบวกก็ได้ อย่างเช่นเราลงทุนเยอะ เพราะว่าช่วงนั้นต้องการขยายกิจการ ส่วนเล็กจะเป็นลบได้ ถ้าเราจัดทั้งสามกิจกรรมนี้แล้ว ในงบกระแสเงินสดนะคะ เราสามารถวิเคราะห์เงินสดเข้า เงินสดออกแต่ละหมวดได้ดียิ่งขึ้นทำให้เราเข้าใจภาพต่างๆนี้ได้ดีขึ้น มาดูตัวที่2ค่ะ นั่นคือตัวแรกนะคะ เข้าใจสามกิจกรรม ข้อที่2 วิเคราะห์กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานหรือ CFO เงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน ส่วนมากจะมีที่มาที่ไปนะคะ จากการประกอบธุรกิจหลักของเรา เช่น ถ้าเราทำการขายของ การซื้อวัตถุดิบ การจ่ายค่าแรงงานคนงาน การจ่ายค่าเช่าร้านค้า คิดง่ายๆนะคะ ใครๆก็อยากมีเงินเข้ามามากๆ เรียกว่าให้เงินเข้ามากกว่าเงินออก ลักษณะแบบนี้กิจกรรมของเราก็จะได้กำไร มีผลตอบแทนที่ดีใช่ไหมคะ เพราะเราขายได้มากกว่าที่เราจ่ายออกไป กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานนี้ เสมือนเป็นกำไรในเกณฑ์เงินสดของกิจการนะคะ ซึ่งแตกต่างจากงบกำไรขาดทุนค่ะ นั่นเป็นเรียกว่าเกณฑ์คงค้างกระแสเงินกำไรขาดทุน ไม่ใช่เงินสดจริงๆนะคะ ถ้าเราวิเคราะห์ตามนี้ให้ชัดเจนขึ้นมานิดนึง ธุรกิจมีกำไรในงบขาดทุนในงบกำไรขาดทุนแล้วนะคะแต่ถ้าเรามาดูเงินสดตามเงินกิจการนั้น จะทำให้เราเข้าใจกิจการได้ดีมากขึ้นนะคะ ในหลักของความแตกต่างของกำไรในงบกำไรขาดทุน กับกระแสเงินสดของกิจกรรมดำเนินงานหรือ CFO นี้จะเกิดจากดังต่อไปนี้ค่ะ รายการที่ไม่เกี่ยวข้องกับเงินสด เช่น ค่าเสื่อมราคา ค่าตัดจำหน่าย รายการพวกนี้ทำให้กำไรขาดทุนของเราอยู่ในเกณฑ์ของคงค้างยอดก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปนะคะเช่นเป็นค่าการตั้งค่าเสื่อมราคา แบบนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเงินสดนะคะ แต่นั้นขาดทุนนั้นจะมียอดนี้เป็นรายจ่ายเพิ่มขึ้นมา ถัดมาเงินทุนหมุนเวียน หรือการเปลี่ยนแปลงของสินทรัพย์และหนี้สินหมุนเวียนนะคะ เช่น เราขายสินค้าแบบเงินเชื่อ ในวันที่เราขายได้ เราจะมีกำไร งบกำไรขาดทุน แต่เงินสดยังไม่เข้ามาถูกไหมคะ เพราะเราขายเป็นเงินเชื่อ ยังไม่มีเงินสดเข้ามา แต่เราตั้งเป็นกำไรแล้ว เราจนกว่าจะมี credit term ครบแล้ว แบบนี้เงินสดก็จะเข้ามาตามระยะนั้น ถ้าเขาไม่เบี้ยวซะก่อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงของเงินทุนหมุนเวียน เช่น สินทรัพย์หมุนเวียน หนี้สินหมุนเวียน มีผลกระทบกับเงินสดด้วยทั้งนั้นนะคะ เพราะเป็นการจ่ายระยะสั้นนั่นเอง จะเห็นว่า เมื่อเราเข้าใจหลักการแล้ว ต้องไปคิดต่อนะคะว่าใจเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่มีผลกระทบให้เหตุการณ์ของเรารับเงินสดเข้ามาช้าหรือเร็วอย่างไร มันเหมาะสมแล้วหรือไม่ มาดูหัวข้อที่ 3 ค่ะ วิเคราะห์กระแสเงินสดกับกิจกรรมลงทุน CFI กิจกรรมนี้จะเกี่ยวข้องกับการลงทุน ลองนึกดูนะคะว่า ธุรกิจต้องใช้เงินทุนด้านใดบ้าง ส่วนนั้นแล้วคงตอบได้ว่า เงินลงทุนนั้นเอามาไปลงกับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน อย่างที่ดิน อาคาร อุปกรณ์ เช่น เราซื้อที่ดินเพิ่ม สร้างโรงงานเพิ่ม ลงทุนในบริษัทย่อยเพิ่ม เราวิเคราะห์ในจังหวะของการเริ่มต้นของธุรกิจ เงินส่วนกิจกรรมของ CFI จะติดลบแน่นอนนะคะ เพราะเราไปลงทุน แต่การติดลบของเงินสดในกิจกรรมนี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับมาธุรกิจหลักของเราได้ แบบนี้เงินก็จะเข้ามาในกิจกรรมดำเนินงานของ CFO ได้ในคราวถัดไปนะคะ มาดูข้อที่ 4 ค่ะ การวิเคราะห์กระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงินหรือ CFF กิจกรรมจัดหาเงินนั้นจะเป็นเรื่องที่คู่กับธุรกิจมาโดยตลอดนะคะ ปกติแล้วธุรกิจสามารถจัดหาแหล่งเงินทุนได้2แหล่งด้วยกันค่ะ แหล่งแรกกู้ยืมเงินค่ะ และแหล่งที่2ก็คือส่วนของเจ้าของหรือคนมาลงทุนนั่นเอง ถ้าเจ้าของเพิ่มทุนก็จะได้เงินสดเพิ่มเข้ามานะคะ หรือพูดง่ายว่าผู้ถือหุ้น รวมทั้งเจ้าของด้วยนะคะ ลงทุนเพิ่ม ธุรกิจก็จะมีเงินสดเพิ่มเข้ามาค่ะ ธุรกิจที่มีกิจกรรมจัดหาเงินเป็นบวก อาจเกิดจากการรับเงินกู้มาเพิ่มก็ได้นะคะ หรือมีการลงทุนเพิ่ม แล้วก็ต้องทำการจ่ายชำระคืนเงินกู้ พร้อมดอกเบี้ยออกไป แบบนี้คือจะติดลบนะคะ หรือการจ่ายปันผลคืนให้กับผู้ถือหุ้น อันนี้คือเกี่ยวกับการจัดหาเงินถือว่ามันมีทั้งบวกมีทั้งลบในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าเราเช็คองค์ประกอบทั้งกระแสเงินสดแล้ว เรารู้ว่ามีการรับเงิน มีการจ่ายเงินในกรรมเท่าไหร่อะไรบ้าง และที่สำคัญเงินจาก CFO หรือการดำเนินธุรกิจนั้น มีเงินสดที่เพียงพอไหม สามารถให้ชำระดอกเบี้ยเงินกู้ ดอกเบี้ยเงินปันผลอนาคตได้หรือไม่ สรุปก็คือการวิเคราะห์กระแสเงินสดนี้ เป็นเพียงขั้นตอนของการวิเคราะห์แบบขั้นตอนเริ่มต้นแบบง่ายๆนะคะ จะมีอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกันนะความเข้าใจที่เรากล่าวไปแล้วนะคะ ว่ามีเงินสดเข้าและออกจากกิจกรรมอะไรบ้าง และกิจกรรมนั้นมีเหตุการณ์อะไรที่สำคัญเกิดขึ้นหรือเปล่า 3 เรื่องหลักที่เรามักต้องให้ความสนใจเป็นหลักก็คือ CFO กิจกรรมดำเนินงาน ควรมีเงินสดเป็นบวกเสมอนะคะ ยิ่งบวกเยอะยิ่งดีค่ะ เราเคยเห็น 7-Eleven ไหมคะ ธุรกิจนี้จะมีเงินสดเข้าทุกวันเลย และการจ่ายของเขาก็จะจ่ายช้า เพราะจะมี credit term ให้ 3 เดือน ดังนั้นคนที่เราถ้าเงินสดมาทุกวันทุกวัน แบบนี้ธุรกิจก็ค่อนข้างจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นนะคะกิจกรรมของการลงทุน CFI มีเงินสดติดลบได้นะคะ เพราะเกิดจากการนำไปลงทุน หรือมีแผนงานในอนาคต ยิ่งลงทุนได้ดี ก็จะมีโอกาสนำเงินสดเข้ามาในกิจกรรมดำเนินงานหรือ CFO ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ กิจกรรมของการจัดหาเงิน CFF เกิดจากการไปกู้เงินมา การจ่ายเงินคืนที่เรากู้เข้ามา การจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้น ก็เกี่ยวข้องกับกิจกรรมจัดหาเงินด้วยนะคะ ดังนั้นการวิเคราะห์งบการเงินอาจจะไม่ได้หยุดอยู่ที่การวิเคราะห์ความสามารถในการทำกำไรเท่านั้นนะคะ การลงงบกำไรขาดทุน งบภาระการเงินยังไม่เพียงพอค่ะ ต้องเจาะลึกลงไปว่า ธุรกิจของเรามันมีกำไรที่เป็นรูปของเงินสดจริงๆไหม ไม่ให้กำไรประเภทที่เป็นสินเชื่อแบบนั้น ไม่มีเงินนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast